อืม
มาถึงช่วงนี้นะครับผมมีเรื่องแมงมุมนะฮะไม่รู้ว่าใครเคยเห็นบ้างแมงมุมชนิดนี้เดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดู
แมงมุมทุกคนก็เคยเห็นแมงมุมหมดอ่ะ
อันนี้แมงมุมตัวใหญ่
เหรอ
ไม่ใช่แมงมุมไม่ใช่แมงมุมจิ๊ดๆที่วิ่งอยู่ตามบ้าน นี่นะเรื่องของเรื่องเนี่ยเดี๋ยวฟังเล่าก่อนนะฮะก็คือคุณจักรพัฒน์จิตมณีนะฮะ วันก่อนเนี่ยบอกว่าคือได้ไหว้วานให้อาจารย์ภัควัฒน์จันตรีอาจารย์สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบัน คณะวิศวะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะฮะซึ่งเป็นคนรับผิดชอบโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชน
ครับ
บอกว่าอยากจะให้ไป ช่วยเหลือติดตั้งระบบไฟฟ้าที่ห้องเรียนของโรงเรียนตะเพินขี้นะฮะ โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านกล้วยที่สุพรรณบุรีอันนี้โรงเรียนนี้อยู่บนเทือกเขาเลยนะบนเทือกเขาภูเขาเทวดาเนี่ยนะถือว่าเป็นยอดเขาสูงที่สุดในภาคกลาง ซึ่งที่นั่นเนี่ยเป็นที่อาศัยของชาวกะเหรี่ยงพุทธนะฮะประมาณ 74 ครอบครัว อาจารย์ภัควัฒน์ก็นำนักศึกษาไปสำรวจดูที่ทางสำรวจห้องเรียนก่อนว่าที่สามารถติดตั้งการใช้ไฟฟ้าที่ห้องเรียนตะเพินขี้ได้หรือไม่นะฮะ
อืม
ก็ปรากฏว่าไปสำรวจห้องเรียนเจอนี่
โอ้โห
เจอแมงมุมนะฮะ เขาบอกไปเจอแมงมุมอยู่ที่หัวเสาของอาคารเรียน
ครับ
ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ แมงมุมนี่มันแบ่งออกเป็น2กลุ่ม2ชุด
เออ
กลุ่มแรกเนี่ยประมาณ100ตัว แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยหลายร้อยตัว นักศึกษาเห็นเนี่ยตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ ลำตัวนี่มีสีดำ นะฮะแล้วก็ตัวใหญ่กว่าที่เห็นอยู่ตามบ้านเรือนนะครับ
ไอ้ดำๆนี่ใช่หมดเลยเหรอ
อืม
เนี่ยแมงมุมหมดเลย
เลอโอ้โห
โหมันรวมกลุ่มกันก้อนยิบก้อนเบ้อเร่อเลยนะ
นะ ใช่ เขาก็ไม่รู้ว่าแมงมุมเหล่านี้มันจะมีพิษหรือเปล่า
อืม
แล้วมันไปอยู่ในห้องเรียนไง
เออ
ใช่ไหมมันไปอยู่ในห้องเรียนซึ่งเขากำลังสำรวจดูว่าห้องนี้จะเดินไฟอะไรยังไงจะติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
ปรากฏว่าไปเจอแมงมุมพวกนี้นะ ซึ่งเขาก็ต้องแจ้งต่อมาเป็นทอดๆว่าคุณไปดูให้ดีก่อนไหมว่าไอ้แมงมุมพวกนี้ มันทำร้ายเด็กทำร้ายคนจนถึงขั้นเสียชีวิตหรือเปล่า
มีพิษหรือเปล่า
มีพิษหรือเปล่าใช่ไม่งั้นเด็กนั่งเรียนอยู่แล้วเกิดแมงมุมมันมากัดเข้าจะทำไง นะฮะ ทางคุณธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์นะฮะรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนี่นะฮะ บอกว่าเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ยนะครับ แมงมุมที่มีอยู่ในประเทศไทยไม่มีแมงมุมที่เป็นอันตรายถึงกับทำให้คนที่ไปสัมผัสหรือถูกกัดเสียชีวิต
อืม
แต่เคยเห็นที่ต่างประเทศมีนะฮะ
เออ
มันเป็นแมงมุมแม่ไม้สีดำ
อ๋อ
หรือว่าแม่ไม้สีน้ำตาลนะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าคุณธีรพัฒน์เองก็บอกหลังๆผมก็ได้ข่าวมาว่า เริ่มมีแมงมุมแม่ไม้สีน้ำตาลเนี่ยหลุดลอดเข้ามาในประเทศไทยบ้างแล้วนะ
อ้าว
แต่เขาก็ไม่ยืนยันนะฮะแต่กลุ่มนี้เนี่ยไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
แมงมุมแม่ไม้สีดำหรือสีน้ำตาลคล้ายๆกันมันจะมีขนนะ
คล้ายๆจะมีคน
เห็นไหมมันจะมีขนนะ
ใช่มันเคยเป็นข่าวถึงแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้กัดแล้วตาย
อันนี้มีข่าวว่ามันหลบร้อนเข้ามาใช่ไหมฮะ
ใช่มันอาจจะหลบร้อนเข้ามา
เป็นเขาพูดกันนะฮะ
ใช่ฮะ
มันหลบร้อนเข้ามาจากภายนอกนะแล้วเข้ามาอยู่ในอาคาร เราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะ
อืม
ถ้าเกิดโอ้โหแมงมุมถึงขนาดมารวมกลุ่มกันเพราะว่าหนีอากาศร้อนจากภายนอกหนีแดดอะไรมานี่ก็แสดงว่า
ครับ
โอ้โห ร้อนฝุด
ฝุด
ๆนี่นะฮะ
มันยุบยับยุบยับดูน่ากลัวเหมือนกันนะ
แมงมุม ใช่
นี่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
มาที่ชลบุรีท่านผู้ชมครับก็ คนจิตใจดีนะครับวันนี้ทาง ช่องโสพลเคเบิลทีวีนะฮะเขาได้เผยแพร่ ตามหาเจ้าของเงิน 100,000 บาทนะครับที่ทำหล่นเอาไว้บริเวณสี่แยกทางรถไฟหนองเกตใหญ่ฝั่งขาเข้าพัทยานะครับ เรื่องทั้งเรื่องก็คือว่ามีคุณทวี พันวิไลนะครับคนนี้เนี่ยไปที่โสพลเคเบิลทีวีคนนี้แหละฮะ คนนี้เนี่ยนะฮะมีอาชีพรับส่งแหนมให้กับลูกค้าก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์รับส่งแหนมนะฮะระหว่างทางมาถึงบริเวณจุดที่เป็นสี่แยกทางรถไฟหนองเกตใหญ่เนี่ยนะครับก็ไปเจอกระเป๋าวางอยู่ริมถนนก็เข้าไปเปิดดูนะครับปรากฏว่าตอนแรกนึกว่าเป็นกระเป๋าธรรมดาแต่พอเปิดดูมันมีเงินนะครับธนบัตรใบละพัน
อืม
นะทั้งหมด90ใบนะครับ90ใบก็เกือบแสนใช่ไหมฮะ
อืมครับ
แล้วก็ยังมีเช็คเงินสดนะฮะเช็คเงินสดธนาคารกรุงศรีสาขาเทสโก้โลตัสพัทยาเหนือนะครับสั่งจ่ายในนามนพรัตน์ดีบุญชัยอีกจำนวนเงิน 106,000 บาทเช็คเงินสดคือเอาไปขึ้นเงินได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็รวมแล้วประมาณเกือบ 200,000 นะครับ พอเจอเงินแบบนี้ด้วยความตกใจเอากลับไปปรึกษาเมียฮะโอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะไม่รู้จะทำอะไรดีนึกอะไรไม่ออกนึกไปถามเมีย แล้วก็คุณทวีก็คิดถึงหัวอกของคนทำหายเขาคงจะเดือดร้อนก็เลยเอาไปนี่แหละฮะเอาไปแจ้งให้กับทางโสพลเคเบิลทีวีเขาได้ออกข่าว
ครับ
อืม
ตามหานะครับตำรวจมาก็พอดีก่อนหน้านี้มีคุณเรืองศักดิ์ดีบุญชัยนะครับเจ้าของร้านขายข้าวสารเรือนเกษตรนาเกลือมาแจ้งความไว้ที่สภ.บางละมุง
อ๋อ
ว่าตอน 11 โมงที่ผ่านมานะครับ ได้ขายข้าวสารได้เงินมาประมาณ 200,000 บาทและลูกน้องทำเงินหายไป เขาแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็คือเงินที่หายไปเนี่ยนะครับคุณทวีนะครับพนักงานรับส่งแหนมเก็บได้
อ๋อ
แล้วก็ไม่ประสงค์จะยึดเอาไว้จะแฮปเอาไว้นะฮะ
อืม
ทางด้านของคุณเรืองศักดิ์ตรวจสอบไปมาโดยมีตำรวจเป็นพยานก็คิดว่าก็เป็นของคุณเรืองศักดิ์นั่นแหละ
อืม
คุณเรืองศักดิ์นั้นพอลูกน้องทำเงินหายพบก็ ไม่คิดว่าจะเจอแล้วนะครับแต่ก็มีการ บนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอเงินเถอะนะครับแต่ใจนึงก็คิดว่าคงไม่เจอหรอก
อืม
แต่ก็เจอ
เจอจนได้
จนได้นะฮะ
ครับ
ก็มานี่นะครับตามข่าวก็คือคุณเรืองศักดิ์ก็ให้สินน้ำใจเป็นเงินจำนวนหนึ่งแก่คุณทวีด้วยนะครับ
ครับ
อืม
นี่นะฮะ
คนดีนะฮะ
ใช่ครับเข้าใจว่านี่เป็นเจ้าของเงินนะฮะ
ครับ
คุณเรืองศักดิ์นะฮะ
คนนี้ฮะ
ก็มอบให้คุณทวีกับภรรยานะฮะโอ้โหน่ารักมาก แม่
นี่
เป็นคนหาเช้ากินค่ำแต่ก็เจอเงินก็ไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมตัวเงินเยอะด้วย
ใช่ครับ
พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยวันนี้มันมีคดีหนึ่งที่ตำรวจที่จังหวัดราชบุรีที่สภ.โพธารามเนี่ยนะครับจับกุมแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบนะฮะเพราะว่า มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดโพธารามเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ ว่า ตัวเองเนี่ยไปกู้เงินมาเป็นเงินกู้นอกระบบ เสียดอกเนี่ยร้อยละ60ต่อเดือน
ครับ
นะฮะอย่างมีแม่ค้าคนหนึ่งบอกว่ากู้มา10,000ต้องจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยวันละ200โดยที่เงินต้นเนี่ยยังคงเท่าเดิมอยู่ แล้วที่สำคัญก็คือว่าไอ้พวกปล่อยเงินกู้เนี่ยวันไหนเนี่ยนะฮะพอแม่ค้าไม่มีเงินให้ก็มาด่าแล้วก็ขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย แล้วก็ขู่จะยิงทิ้ง มีบางคนบอกว่าแก๊งปล่อยเงินกู้เนี่ยยังบอกกับพ่อค้าแม่ค้าบอกไปแจ้งความก็ไปแจ้งเลยเพราะว่า เงินที่เอามาปล่อยเนี่ยร่วมหุ้นกับตำรวจบางนายด้วย แล้วก็ยังส่งเงินให้ตำรวจที่โรงพักเนี่ยเดือนละกว่า100,000 บาท แม่ค้าพ่อค้าก็เลยทีแรกก็ไม่ค่อยกล้าแจ้งความเท่าไหร่ จนกระทั่งที่สุดแล้วเนี่ยทนไม่ไหวจริงๆมีบางคนนะที่ อัดคลิปเสียงของแก๊งทวงหนี้เอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันยังอ้างว่าตำรวจเนี่ย
เออ
รับเงินจากมันอย่างง้นอย่างนี้ตำรวจก็เลยวางแผนจับเลยฮะ ไปจับกลุ่มคนที่ทวงหนี้ก่อนนะฮะ ก็คือนำกำลังไปจับกลุ่มตัวนายสุชาติหมายแม้นเป็นคนเก็บเงินกู้ก่อนนะฮะ ของกลางมีสัญญาเงินกู้55ฉบับยอดเงินรวม 1,800,000 บาทนะครับ นายสุชาติก็รับสารภาพบอกว่าตัวเองเป็นคนเก็บเงินกู้ให้กับนายชัยยะแก้วยิ่งโยชน์ซึ่งเป็นนายทุน ตำรวจก็เลยขออนุมัติหมายจับจากศาลแล้วก็ได้เรียกตัวนายชัยยะนั้นมารับทราบข้อกล่าวหานะครับสองคนนี้นะฮะ ข้อหาร่วมกันกรรโชกทรัพย์โดยขู่ว่าจะฆ่าร่วมกันบุกรุกนะฮะโดยใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ร่วมกันคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะ แม่ค้าพ่อค้าที่นั่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็กู้กับสองคนนี้
อ๋อ ที่โพธารามราชบุรีนะฮะ
มี ตลาดโพธารามเนี่ย
อ๋อ
มีสัญญาเงินกู้ที่ยึดได้เนี่ย55ฉบับ
อือหือ
อืม
ส่งแต่ดอกอย่างเดียวเลยต้นไม่ลดเลย
ส่งแต่ดอกก็เหนื่อยแล้วอะวันละ200 200
เราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับสีดูลักซ์ สีอะไรเอ่ยทำให้นอนหลับสบายก สีฟ้า ข สีทอง พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง SMS มาที่ 4240666 รับหมอนผ้าห่มจากสีดูลักซ์สัปดาห์ละ3รางวัล